สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมช่องอีสานบันเทิงทีวีผมหนุ่มเสรภูมิครับ วันนี้เจอกันอีกรอบหนึ่งครับ ในเรื่องข้าว ข้าวเน่าไม่เน่าครับ แต่วันนี้ผมจะมาตอบคอมเมนต์ของ แฟนรายการ หรือ เอฟ ซี ที่จะชอบหรือไม่ชอบผมไม่รู้นะ แต่ผมก็จะมาตอบครับ ว่าใคร พูดอะไรมาบ้าง ใครคอมเมนต์อะไรมาบ้าง นะครับ ผมไม่อยากขึ้นหน้าจอเพราะว่า มันจะมีปัญหากับ YouTube กับช่องด้วย นะครับก็ ว่ากัน ให้รู้กันแล้วกันนะครับว่า เขาว่าอย่างนี้ครับ นะ ประเด็นแรก ก่อนที่ผมจะเดินตามสเต็ปที่ผมวางไว้ครับอ่า คอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่า อย่าเชียร์จนเกินเหตุไม่ลืมหูลืมตา หัดเบิกเนตรซะบ้าง ก็น่าจะดีครับตักเตือนกันบ้าง ก็เพื่อสร้างสรรค์และที่จะเอาข้าวไปขายช่วยตรวจเชื้อรา ในข้าวให้ปลอดภัยมั่นใจนะฮะ ก่อน เพราะว่าเก็บไว้นานสิบปีเดี๋ยวจะอับอายชาวโลกเขา อย่าเพิ่งหัวร้อนทิศ นี่เขาบอกอย่างนี้ครับ ก็เป็นคำเตือน นะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ เขาว่าอย่างนี้ครับนะ เอาไปกินเองเถอะเก็บทำซากอะไรสิบปี ใครทำ เขาบอกว่าใครทำก็เอาไปกินประเทศที่ปลูกข้าวเองแต่จะตุนไว้ทำซากอะไรสิบปี แก้ ให้ตรงจุด นะครับบอกว่าอย่างนี้นะ แก้ให้ตรงจุด แล้วเขาพิมพ์ว่าอ่าเขาเรียกว่า อย่างนี้ครับ เอง ค่า อย่าเอามาขายให้ประชาชนกินเลยเออกินเองกินกินเองเถอะค่ะเขาบอกอย่างนี้นะ ผมพูดอย่างนี้นะ หลายคนก็บอกว่า เอ เอาแต่ข้างบนมาหรือเปล่าเออคือการตรวจสอบนะครับ คืออย่าอย่าใช้ความคิดของตัวเองครับในการตรวจสอบไม่ว่าจะข้างบนข้างล่าง นะครับ ข้าวเขาก็บอกอยู่แล้วครับ วิธีการเขาจะหุงข้าวครับ ถึงไม่มีฝุ่นถึงไม่มีมอดถึงไม่มีอะไรที่ไม่เจ็บนะครับเขาก็จะซาวข้าวดูความละเอียดดูไม่ว่าจะเป็นหินไม่ว่าจะเป็นมอด เขาดูอยู่แล้วครับ ถ้าใครเคยหุงข้าวครับเขาจะซาวน้ำก่อน แล้วเขาก็จะเทน้ำทิ้ง บางคนสามสี่น้ำก็ยังไม่เอาเลย นะครับ นี่เขารู้อยู่ว่าเป็นข้าวเก่าครับในการจะทำนี่ผมตอบนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ว่าผมจะมาเถียงนะ ผมตอบให้พี่น้องฟังครับ เออ คือบอกทำไมไม่เอาไปกินเอง เก็บไว้ทำซากอะไรสิบปีครับ พี่ไม่ต้องมาถามผมนะ ผมบอกเลยพี่ไม่ต้องมาถามผม ถามประยุทธ์จันทร์โอชาและรัฐบาลที่ผ่านมาที่ยึดอำนาจรัฐประหารมานะครับ ถามครับถามเขาครับ หรือพี่ฝากถามผม ผมก็จะถามต่อว่าไอ้สิบปีที่ผ่านมาทำไมไม่ขายข้าว ทำไมไม่ขาย เก็บไว้ทำไมครับ คุณออกสื่อโฆษณา ให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้บอกว่านี่เป็นข้าวเสีย นี่เป็นข้าวเน่าขายไม่ได้ครับ สิบปีที่ผ่านมาผมไม่ได้แปลกใจอะไรเลยครับ ก็เหมือนพี่รู้นะครับสิบปีที่ผ่านมาครับรัฐบาลเพื่อไทยไม่ได้บริหารประเทศ พอจำนำเสร็จพอรับจำนำเสร็จครับนายกยิ่งลักษณ์โดนรัฐประหารครับ คุณเข้าใจหรือเปล่าล่ะ นี่ผมตอบตรงๆเลยนะ ผมไม่ได้มาเถียงผมไม่ได้โต้แย้งนะครับผมตอบว่าไอ้สิบปีที่ผ่านมาเนี่ยครับ นายกประยุทธ์กับ ประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีโดยการยึดอำนาจรัฐประหารต่อด้วยมีการเลือกตั้ง จะด้วยวิธีการไหนไม่รู้ครับ เพื่อให้ประยุทธ์จันทร์โอชาได้เป็นต่อ เก้าปีสิบปีครับ หลังจากนั้นครับ ค่อยเปลี่ยนมือมาเป็นพรรคเพื่อไทย เขาแปลกไหม ที่คุณถามบอกสิบปีไปทำอะไรอยู่เก็บไว้ทำไมครับต้องไปถามประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ใช่มาถามรัฐบาลชุดนี้ รัฐบาลชุดนี้เขาทำความกระจ่างให้กับสังคม ผมบอกว่าวิธีการหุงข้าวครับ ถ้าคุณไม่เคยหุงเลยคุณจะไม่รู้ครับ เขาเอาข้าวสารมาไม่ว่าจะเป็นข้าวจากห้างจากอะไรก็แล้วแต่เขาก็เทใส่หม้อ เขาจะล้างน้ำแล้วเทน้ำทิ้งล้างน้ำเทน้ำทิ้งครับ ยิ่งข้าวที่บอกว่ามันข้าวเก่าแล้ว ถ้าข้าวเป็นเชื้อราแล้วนะฮะ นี่พูดกันด้วยความเป็นจริงนะฮะที่คุณบอกว่าตรวจสอบดูก่อนเป็นเชื้อราหรือเปล่าครับถ้าข้าวเป็นเชื้อราแล้ว หุงยังไงก็เน่า ผมจะบอกให้ครับ หุงยังไงก็เน่าครับ จะซักจะ ล้างน้ำกี่น้ำก็แล้วแต่ครับหุงยังไงก็เน่าก็เละครับ กลิ่นก็ออกแต่ทีแรกแล้ว ถ้าบอกว่ากินเองเถอะ คุณกินหรือยังคุณ ทำไมเขาเรียกว่าอวยกันเหลือเกินครับ ผมไม่ได้อวยครับ แต่คุณไม่มองหรือว่าเขาโดนกระทำมาอยู่ในเก้าปีสิบปีนี่ครับ โดนใส่ร้ายอยู่ตลอดเวลา เออ คุณไม่คิดเลยว่าคนที่ใส่ร้ายเนี่ยมันทำไมไม่ขายข้าวชุดนี้ เก็บไว้ทำไมครับเก็บไว้รอเสียเหรอ จนรัฐบาล ใหม่เนี่ยเขาเข้ามาเข้าไปตรวจสอบว่าข้าวที่เขาบอกว่าเสียเสียนี่ข้าวมันไม่ได้เสีย ในคอมเมนต์ไปดูครับ เอฟ ซี ผมรู้นะบอกว่าไอ้ที่เขาชี้แจงมานี่คืออยากให้รู้ว่าข้าวมันไม่เสีย เปรียบเทียบให้ดู แต่คุณมาถามผมแบบนี้ว่าสิบปีทำไมไม่ขายครับไปถามประยุทธ์จันทร์โอชาและรัฐบาลที่ผ่านมาครับใครเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร ใครเป็นรัฐมนตรีว่าการพาณิชย์ ใครเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังครับ ที่จะขายของขายข้าวตัวนี้ครับทำไมคุณไม่ขายออกครับ แต่คงจะเป็นบุญของประเทศเหมือนกันนะครับว่าถ้าเขาขายออกไปแล้วมันน่าจะเป็นขายเป็นข้าวเน่าข้าวเสียไปครับ ความจริงมันก็จะไม่ได้เปิดเผยอย่างนี้ครับ ประเทศไทยนี่ครับ มันอาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกิดขึ้นก็ได้ครับ จึงหลงเหลือไว้ในสางครับแล้วรัฐบาลใหม่ไปตรวจสอบมันข้าวมันไม่เสีย เขาพยายามที่จะขายครับเขาบอกว่าเอามาแจกพี่น้องประชาชนมันแจกไม่ได้เพราะนี่คือเงินงบประมาณของประเทศชาติ มันแจกไม่ได้ครับ เราจะพูดอะไรเราต้องใช้ความเป็นจริงด้วยครับดูความเป็นจริงว่ามันทำได้ไหมครับ ไม่ใช่เอารวมๆกันแล้วแจกพี่น้องประชาชนไม่ได้ครับ แค่นี้ครับ เขาก็ยังบอกว่าขาดทุนเป็นหลายๆแสนล้านครับ แต่การกระทำมันไม่ใช่ไง พี่น้องประชาชนเข้าใจดีครับ หลายคนบอกว่ามันจริงหรือเปล่า เรื่องนี้ครับ เออ เอาไปกินเองเขาบอกงั้นนะ มันไม่ได้ครับมันเป็นทรัพย์สินของประเทศ ลองบอกว่า ใครอยากได้ใครไม่ข้าวกินครับมันไม่เหลือหรอกครับผมบอกเลยครับ วิธีการที่เขาจะไปหุงหาได้ครับ เออ แปรสภาพก็ได้ครับ เอาไปขัดใหม่เอาไปร่อนใหม่ครับ ทำไมจะไม่ได้ล่ะครับ ผมถามคนที่ถามผมเนี่ยเคยหุงข้าวกินหรือเปล่า เคยไหมครับเคยหุงข้าวกินไหม ผมเนี่ยทำกับข้าวเป็นหุงข้าวเป็นครับ ฉะนั้นแหละจะถามอะไรก็ ถามมาครับ แต่ผมไม่ได้เกลียดได้ชังนะครับ ผมก็ถือว่าท่านมีพระคุณ ที่ติดตามช่องผม ที่ติดตามทีมงานพวกผม ถามมาครับ อันไหนคุณเข้าใจข้องใจครับถามมา แล้วคุณตั้งสติให้เป็นกลางครับ ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนี่ครับ คนไทยด้วยกัน ทำไมถูกใส่ร้ายป้ายสีกันขนาดนี้ครับ คุณก็เห็นครับนักข่าวตาต้องบอกว่าเป็นร้อยครับ ตาเป็นหาบภาษาชาวบ้านเขาบอก เออ เขาไปพิสูจน์ครับ เขาไม่โง่จะไปแทงข้างบนอย่างเดียวละครับผู้สื่อข่าวเนี่ยก็ตัวซอกแซกเลยครับ เขาก็ไปคัดออกมาก็มาหุง เขาหุงเป็น เป็นห้าสิบหกสิบหม้อคุณ เขาก็ลองหมดครับมันจริงไหม มันกินได้ไหมครับ นี่ เรื่องนี้แหละครับที่ผมบอกผมอยากมาพูดให้ฟังไงครับ ว่าอย่าอคติครับ คนที่โดนกระทำตั้งแต่นายกยิ่งลักษณ์นายกทักษิณมาตลอดเวลาครับ ไม่สามารถที่จะมาแก้ ในศาลได้เลยครับ เพราะอะไรครับ คุณจะบอกว่าทำไมไม่เข้าศาลไม่สู่กระบวนการครับ ขนาดนี้ยังโดนใส่ร้ายป้ายสีขนาดนี้ครับ เป็นคุณคุณอยู่ไหมล่ะ เป็นคุณคุณกล้าไหมล่ะครับ จนกว่าเขาจะมั่นใจว่ากระบวนการยุติธรรมต่างๆให้ความเป็นธรรมต่อเขาครับ ตั้งแต่ ผู้ก่อการร้ายยิงคนตายไม่กี่ศพเขายังมีการต่อรองเลย นี่เขาทำให้ใครตาย คุณยิ่งลักษณ์ทำให้คนเสียชีวิตเหรอครับ นายกทักษิณทำให้คนเสียชีวิตเหรอครับ เขาโดนใส่ความ เขาโดนยัดเยียดคดีนี้ มันเป็นอะไรครับ ทำไมถ้าเป็นทักษิณถ้าเป็นตระกูลชินวัตรแล้ว มันต้องชั่วเลยเหรอครับ ผมถามหน่อยสิ เขาไปทำอะไรครับ โครงการแต่ละโครงการ พูดถึงนายกทักษิณต้องมีเอี่ยวต้องมีรายได้รายได้ครับ ระดับพันตำรวจโททักษิณชินวัตรจะชั่วขนาดนั้นเชียวเหรอครับ พี่น้อง เอฟ ซี ถามผม แล้วคุยกันบอกว่า เงินกองทุนหมู่บ้านเนี่ยครับเขาไม่มีดอกเบี้ยมีครับอย่าเถียงครับคณะกรรมการที่มีอยู่ครับเขามี นะครับ เพื่อเอาไปแจกจ่ายเพื่อเอาไปให้ พนักงานทำงานกับกองทุนหมู่บ้านมีครับ กองทุนหมู่บ้านมีนะครับเออ หรือจะเถียงผมนะ <laughs> ผมรู้นะฮะเอ้ามาพูดเรื่องนี้หน่อยนะครับ นี่ประเด็นนี้เคลียร์แล้วนะครับ ว่าผมไม่ได้อวยเกินเหตุนะครับ ผมสงสาร ผมสงสารคนไทยที่โดนใส่ร้าย มาสิบกว่าปีครับ ลองคุณไม่ได้ทำผิด ไอ้เรื่องที่มันจริงล่ะ ข้างบ้านคุณมาใส่ร้ายคุณน่ะ คุณจะตวาดเขาไหม คุณจะว่าเขาไหม ผมว่าไม่ไม่เหลือ เพราะดูแนวความคิดของคุณแล้วครับ ขนาดผมอธิบายให้ฟังว่า ผู้สื่อข่าวนี่ครับไม่ว่าช่องไหนต่างๆช่องต่างๆนี่ครับ ที่อย่าลืมว่า หลายคนเป็นคู่อริของรัฐบาลชุดนี้นะครับ หลายช่องครับ ถ้าเขาเห็นอะไรที่มันไม่ใช่ถ้าเห็นอะไรที่รัฐบาลเนี่ยเล่นละครเพื่อจะตบตาพี่น้องประชาชนมีหรือเขาจะไม่พูดครับ ผมถามหน่อย มีหรือครับ คุณก็รู้อย่างถาปณีเอี่ยวศรีชัยได้หลายคนครับ เออ ผมถามกลับไปว่า มีหรือ จะนิ่งอยู่เฉยๆครับ เอามาประเด็นต่อไปครับ ประเด็นนี้ผมตอบเชียร์แล้วนะครับว่า ข้าวไม่ได้เสียแต่ผมก็ไม่ได้บอกว่าข้าวทุกกระสอบจะดีทุกกระสอบเลยก็ไม่ใช่ครับ การออกมาจำหน่ายการที่จะออกมาประมูลนี่ครับมันต้องคัดก่อนต้องดูก่อน เปอร์เซ็นต์เสียเท่าไหร่เปอร์เซ็นต์ดีเท่าไหร่ครับ แต่ ถ้ามัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ก็ถือว่าเป็นข้าวดีถูกต้องไหม นะ นี่คือประเด็นนี้ครับผมตอบชัดเจนแล้วนะ ประเด็นที่สอง ก็คือพี่อ้วนภูมิธรรมพูดถึงธนาคารแห่งประเทศไทย เออ หลายคนก็ เปรียบเทียบว่าไม่กระทั่ง หัวหน้าพรรคกับ คุณอุ๊งอิ๊ง ออกมาพูดถึง ธนาคารประเทศไทยครับ ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย ที่ออกว่าเป็นหนทางที่ขัดขวาง ความเจริญของประเทศ เพราะว่า ออกมาปรามรัฐบาลชุดนี้ครับ อย่าลืมนะครับว่า กระทรวงการคลังนี่ครับ ยังจ่ายดอกเบี้ยให้ธนาคารที่อ่า แบงก์ชาติอยู่นะ คุณไปศึกษาดีๆครับไปดูดีๆครับพี่น้อง นะครับ ทำไมคุณไม่พูดล่ะ เออคุณอยากเป็นอิสระคุณทำไมจ่ายไม่จ่ายดอกเองล่ะ ทำไมคุณไม่จ่ายต้นเองล่ะ เออ มันก็จะได้เงินมาจากไหนครับมันก็จะได้เงินจากการบริหาร ประเทศของรัฐบาลนั้นๆครับเอามาใช้ แล้วคุณบอกว่าคุณเป็นเทวดาแตะต้องไม่ได้ครับคุณคือผู้วิเศษเป็นหน่วยงานอิสระใครแตะต้องไม่ได้มันไม่ใช่แล้วครับ ในเมื่อคุณยังขอเงินจากคลัง มาใช้ในระบบของคุณอยู่ครับฉะนั้นแล้วคุณต้องไปพึ่งบารมีคุณต้องไปพึ่งลมหายใจจากรัฐบาลอยู่ครับ เวลาเขาทำโครงการแต่ข้าเจริญถือดีได้กู ถ้ามึงทำได้ ทำดีกูเอาแต่มึงขาดทุนกูเหยียบมึงเลย เอาอย่างนั้นเลยครับ ถึงบอกว่า แบงก์ชาติไม่ใช่เทวดา คือแบงก์ของเรานี่ครับยังไม่แข็งแรงพอ จะปล่อยเป็นอิสระไปบริหารเองไม่ได้ครับ ยังไงเสียครับ มันก็ต้องปรึกษาหารือกับหน่วยงานรัฐ หรือผู้บริหารประเทศ แตะต้องไม่ได้ครับ แต่ตอนนี้ครับนักวิชาการนักการเงินต่างๆผู้รอบรู้ต่างๆกูรูต่างๆครับ เข้าข้างแบงก์ชาติ เออ สุดท้ายเป็นไงครับ โจมตีรัฐบาล ทั้งทั้งที่รัฐบาลเองเขายังไม่ทำอะไรเลยครับ คุณว่ามาผมก็ว่าไปครับ เออ ผมบอกว่าผมจะทำหนึ่งสองสามนี่แต่คุณบอกว่าอย่าทำเลยอย่างนั้นอย่างนี้คุณไม่ขัดขวางเลยครับ นั่นคือคำพูดที่ขัดขวางในการทำงานครับ ฉะนั้นแล้วครับ แบงก์ชาติ คนที่บริหารประเทศมันต้องติเตียนได้ครับ คุณติเตียนคนอื่นได้แต่คนอื่นว่าคุณไม่ได้มันไม่ใช่แล้วครับ มาประเด็นต่อไปครับ ผมเพิ่งดูคลิปครับ เรื่อง กลุ่มของพรรคก้าวไกลไปที่ระยองครับ ไป ดู ผลกระทบ ในนิคมอุตสาหกรรม นะฮะ แล้วไปเอา หมายเลข บัตรประชาชนของพี่น้องที่เดินทางไปร่วมงาน แล้วก็พูดมาเต็มปากเต็มคำครับ ภาษาอีสานบ้านผมบอกว่าพวกนี้ขี้ถี่มักม่วน บอกว่าจะเอารายชื่อต่างๆนี่ครับที่มาลงพื้นที่นี่ครับไปขึ้นเงินพูดง่ายๆขึ้นเงินกับกกต.ขึ้นเงินกับสภาครับเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายครับ ถ้าไปอย่างนี้อย่าไปเลยครับอย่าเป็นภาระเขาเลย ก็สสยอมรับเองว่าพรรคไม่มีเงินครับ แล้วคุณจะช่วยใครได้อะ ค่าน้ำมันของรัฐบาล เนี่ยงบประมาณของประเทศ คุณไปลอยหน้าลอยตาครับ อย่าไปเลยครับ ไปแล้วเป็นภาระคนอื่นอย่าไปอย่าไปครับพี่น้องประชาชนเขาเดือดร้อนอยู่แล้วครับ บอกพรรคไม่มีเงินก็ต้องทำแบบนี้ครับ ผมไม่ได้ใส่ร้ายป้ายสีนะครับพูดออกมาเองนะครับ ว่าพรรคไม่มีเงินต้องทำแบบนี้ครับสสในพรรคยอมรับเองครับ ไหนคุณบอกว่าคุณมีนโยบายดีๆ ที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนี่ครับ หิวแสงเลยครับ อยากไปทุกที่อยากทำทุกอย่างประกบคู่กับรัฐบาล พอเถอะครับ พี่น้องประชาชนรู้เช่นเห็นชาติพวกคุณแล้วครับ ถ้าไปแล้วใช้งบประมาณของประเทศนะ โดยไม่ได้อะไรกลับมานะครับอย่าไปเลยครับ ฝากไว้แค่นี้แหละครับ สรุปประเด็นให้ฟังนะครับผมตอบไปแล้วนะครับคอมเมนต์ที่ผ่านมานะครับ เรื่องข้าวเน่าข้าวเสียนี่ครับ ผมไม่มีปัญญากินเองหรอกครับเพราะผมไม่ค่อยได้อยู่ นะ ถ้าเอามาก็จะกินเหมือนกัน นะครับแต่ด้วยวิธีการที่ดี นะ ผมก็ไม่ได้อวย ผิดคือผิดถูกคือถูกครับแต่นี่เขาโดนกระทำมาตลอด ฝากไว้ตรงนี้ครับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าใจดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามช่องผมอยู่นี่ครับ สมองเขานี่ไม่ต้องกลัวนะครับ ผมพูดแค่นี้เขาไปสามเก้าสี่เก้าแล้ว นะ ผมก็บอกแล้วไงว่า ตรงนี้ครับเป็นแค่ช่องเสริมปัญญา ผมไม่ได้เก่งกว่าใคร ผมไม่ได้เลิศเลอกว่าใครครับ เพียงแต่ผมเนี่ยต้องการที่จะเป็นตัวแทน พี่น้อง เอฟ ซี ผมครับมาพูด มาจากกับสังคมเท่านั้นเองครับ ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ